ถึงแม้ว่าช่องทางออนไลน์จะดูว่าสะดวกสำหรับการลงทะเบียนนะคะ แต่คนที่เป็นผู้สูงอายุไม่มีลูกหลาน ก็ดูจะเป็นปัญหาอยู่พอสมควรค่ะ อย่างเช่นที่จังหวัดพังงาที่ศาลาการประเรียนวัดพนัสนิคม หรือวัดบางเนียงในตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่า บรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ต้องไปให้ความรู้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับประชาชนใน 7 หมู่บ้านค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ก็มองว่าตามขั้นตอนต่างๆ รัฐควรจะประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจน ซึ่งการลงทะเบียนไม่ได้มีเพียงแค่วันนี้วันเดียวนะคะ คุณผู้ชมสามารถลงทะเบียนได้จนถึงเดือนตุลาคม การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 เริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ถึง 19 ตุลาคม เปิดทั้งในเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th ค่ะ หรือไปที่ 7 หน่วยงานได้นะคะ ไปที่ธนาคารธกส.ออมสิน กรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอ 878 แห่งทั่วประเทศ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครใน 50 เขต ศาลาว่าการเมืองพัทยา รวมจุดรับลงทะเบียนไม่น้อยกว่า 7,000 แห่งค่ะ ซึ่งถ้าหากเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเดินทางไปไม่ได้นะคะ มอบอำนาจให้ผู้อื่นไปทำแทนได้นะคะ แต่จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจที่ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของโครงการ หรือไปรับได้ที่หน่วยลงทะเบียนค่ะ ผู้ที่ต้องการรับสิทธิ์จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะคะ จะต้องเข้าสู่เกณฑ์การคัดกรองรายได้ทั้งบุคคล และเกณฑ์คิดโดยเฉลี่ยของครัวเรือน ต้องไม่มีบัตรเครดิตมาก่อน เมื่อลงทะเบียนแล้วตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ทุกวันศุกร์เริ่ม 16 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ถ้าหากลงทะเบียนได้ไม่สมบูรณ์สมาชิกไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ผู้ลงทะเบียนสามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลได้ก่อนที่จะประกาศการตรวจสอบคุณสมบัติในเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ ระหว่างนี้คนที่ถือบัตรเดิม 13 ล้าน3แสนคนกระทรวงการคลังย้ำว่าสามารถนำบัตรเดิมมาใช้สิทธิ์ได้จนกว่าจะมีการประกาศเริ่มใช้สิทธิ์รอบใหม่ ซึ่งจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแล้วล่ะค่ะ